พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 26 บันทึกว่า ถ้าใครจะปรนนิบัติเรา คนนั้นต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหน ผู้ปรนนิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าใครปรนนิบัติเรา พระบิดาจะประทานเกียรติแก่ผู้นั้น ข้อคิดจากพระวจนะ ผู้รับใช้ของพระเจ้า 1. ต้องติดตามพระเจ้า มีพระองค์เป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่มีตัวเองเป็นศูนย์กลาง 2. ต้องทำตามพระเยซูคริสต์แบบอย่างชีวิตของเรา 3. ต้องอยู่ใกล้ไม่ใช่อยู่ไกลพระเจ้า ชีวิตต้องติดสนิทกับพระเจ้า 4. ต้องปฏิบัติรับใช้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ 5. ผู้รับใช้จะรับเกียรติจากพระบิดา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ